สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านหลังใหญ่ให้ชมนะคะ หลังใหญ่มากๆเลยค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินห้วยใหญ่นะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ค่ะ พร้อมบ้านหลังนี้มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ร่มรื่นเย็นสบายเหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติ และบรรยากาศที่แบบเงียบสงบค่ะ ต้องการความสงบนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์ให้ท่านได้นะคะ ราคา 5,900,000 บาทค่ะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้เรียบร้อยทั้งหมดนะคะ รวมถึงเบอร์ติดต่อผู้ขายด้วย เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อคุยเจรจากันค่ะ ในเวลานี้ต้องลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดินแปลงสวยนะคะ สวัสดีค่ะ